My weakness comes and goes.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้คือผมบอส 4Tap นะครับผมแล้วก็อยู่กับพีบู
หมุนไม่ได้ หมุนไม่ได้
ตอนนี้ก็อยู่ในเกมของ Roblox นะครับผมใน
เฮ้ย อย่าชน
map ที่มีชื่อว่าชื่อว่าอะไรวะแก
ว่าไม่รู้อ่ะ
เอานั่นแหละเดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกัน
อือฮะ
นั่นนะครับมันคือ map นั้นนั่นแหละนะครับมันคล้ายๆกับ
อือฮึ
map ที่เก็บปากกานะครับผมแต่ว่าอันนี้คือ
มันไหว
อ้าว
เปลี่ยนดีกว่า
หายไปไหนอะ
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวนี่แกไปหยิบขนมปังนั้นเร็วมันหยิบได้แกต้องไปโดนมัน
สตรอเบอรี่ หยิบคืออะไรกระโดดเหรออ๋อเหมือนเกมแบบ Find the Maker นะครับผมท่านผู้ชมแต่อันนี้จะเป็นหาหาของแทนนะครับไม่ใช่แค่ปากกา
แกมาเร็วเราต้องกระโดดถึงจะเดินเร็ว
เฮ้ยไอแอปเปิลนี่เป็นอะไรของของ โอ้ยมันกระโดดเท่จัง
ไปเราลงเลยเราไม่มีอะไรละข้างบนอ่ะไป
เฮ้ยแกแกแล้วเราแล้วเราแล้วเราจะรู้รู้ได้อย่างไรว่าของสิ่งนั้นเราต้องเอาอะอุ้ย
อ๋อมันจะเหมือนมีมันจะเป็นไฟไฟมันประกายอ่ะประกายนี่แกมาเร็วมาข้างตู้เย็นมีมีมีสตรอเบอรี่เขาเจอลูกหนึ่งแล้วนี่ไงเอ้า
อ๋อ <laughs> ไหนกำลังกระโดดอยู่
ใครถีบเขา
<laughs>
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เฮ้ยได้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วเราเข้าเข้าไปไงอะ
นี่เข้ามาต้องเข้ามาต้องเข้ามา
ต้องเดินช้าๆเหรอหรือว่ากดตัว R
ใช่นี่นี่อยู่มุมนี้
โอเคโอเคขอบคุณครับได้แล้วสตรอเบอรี่
เย่เขาเป็นสตรอเบอรี่
<laughs> ทำไมท่าเดินมันทุเรศกันวะ
<laughs> ได้เลย มาเราไปหาอย่างอื่นกันต่อ
ปึ๊บ โอเคเฮ้ยแกมันมีคนเป็นตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยตัวอะไร
ตัวโคตรตัวเล็ก
บลูเบอร์รี่ป่ะจิ๋วจิ๋วอ่ะ
ใช่เหรอตัวเล็กกันเหรอ เฮ้ยแกนี่นี่นี่ในรถไฟมีมีของอยู่
ใช่ ไหน
แล้วเราจะเอาไงอะ
นั่นน่ะดิโอ้ยเขากระเด็น
เอาไง แกขึ้นมาเร็ว
ว้ายเขากระเด็น แกเขากระเด็น
มันจะเอาไงวะหรือว่าเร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 าต้องไปตามหาตัวที่มันเล็กๆก่อนแล้วเราค่อยแปลงร่างเหรอ
อ๋อนั่นไงมันมีทางเข้าป่ะ
ใช่เหรอ
แกเรามาไอ้นี่แม้ชั้นตรงเนี้ยชั้นตรงนี้แม้
แต่ อ่าเราไปดูเราไปดู
เนี่ยชั้นหนังสืออ่ะ
ว่าคิดว่าชั้นหนังสือนี้ก็น่าจะมีนะของอ่ะ
เนาะ
ใช่ใช่ใช่
เขาก็ว่างั้นอ่ะ
กระโด
ต้องกระโดด
ดกระโดดต้องขึ้นไอ้นี่ก่อนแน่เลยโอ้โหแอปเปิลใหญ่ๆแกมันคิดว่าได้อ่ะเฮ้ย
ขึ้นยาก
เอ้า
โอ้ย <laughs> อย่าชนกัน
อย่าชนกันสิไปได้แล้วขึ้นได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยนี่ไงอะไรเชอร์รี่เหรอเอามะเขือเทศมะเขือเทศ
อะไรอ่ะ โอ้ย ไม่ได้ มะเขือเทศแย่ก็เป็นมะเขือเทศ
แกแต่บอกเข้าไม่ได้อะ
แกต้องเปลี่ยนตัวแกต้องเปลี่ยนตัวให้มันตัวเล็ก
เดี๋ยวกำลังพยายามเฮ้ยแกอย่าถีบ อย่าถีบกันโอ้โหต้องเปลี่ยนแล้วแหละนี่ครับทุกคนเวลาเปลี่ยนคือด้านขวามือนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้ถ้าเกิดเราตามหาตัวไหนตัวไหนได้นะครับผมเราจะสามารถเปลี่ยนตัวนั้นได้นะครับท่านผู้ชมนะฮะแกกำลังพยายามไอ้นี่อยู่เหรอ
ๆ โอ้ยตกมันร้องเหมือนแมวเลย
<laughs> แมว แกมันมีแอปเปิลดำเนี่ยเหรอแอปเปิลเขียวแอปเปิลดำ
เอเปิลดำด้วยเหรอ
ฮึบโอเค
โอ้ยตก
ได้ละไป เออว่ามันต้องแกขนาดตัวมันเกี่ยวจริงๆนะเนี่ยเพราะว่ายิ่งตัวเล็กยิ่งหาง่ายไว้ของอ่ะ
จริงเหรองั้นเขาเปลี่ยนเป็นเชอร์รี่ไหม
เปลี่ยนเป็นอะไรมะเขือเทศไหมเออมะเขือเทศจิ๋ว
เอ้ยมะเขือเทศจิ๋ว เอ้ยเขาต้องมาที่จุดเริ่มต้นนะดิ
ฮึบใช่เราไปที่ไม่แป๊บเดียวเองแกก็กระโดด
แกเป็นไรอ่ะตอนเนี้ย
เป็นสตรอเบอรี่อยู่
<laughs> เขาเห็นแกแล้ว
เดินอยู่เนี่ยดึกดักดึกดักเนี่ยไอ้บ้า
แต่ข้างบนมันเหมือน
แกมันต้องค่อยๆเดินด้วยอย่างเนี้ย มันห้ามกระโดดเลยถ้ากระโดดคือเราจบ
อือหือ
เฮ้ยข้างบนนี้มีเขียนว่า Roblox ด้วยอะตัว R บอสขึ้นมาได้แล้วข้างล่างตัว R มีอะไรเอ้ยมีเครื่องปรินเตอร์ด้วยแกตรงนี้ ต้องขึ้นไปให้ได้ฮึบ เฮ้ยเก่งว่ะไอ้บอสแม่งโหดเกินแกข้างบนมีเฮ้ยเดินดีๆเดินดีๆข้างบนมี
มีอะไร
มีสตรอเบอรี่อยู่
หาสตรอเบอรี่มีแล้ว
หรือเปล่า ไม่มันเป็นแบบอยู่ในแก้วเลย
ติดอีกแล้ว
กระโดดไปเลยตอนเดี๋ยวบอสต้องเดินขึ้นไปดูก่อนเฮ้ยอย่าอย่าล่วงนะอย่าล่วงอย่าล่วง แกว่าต้องก้าวทีละก้าวอ่ะอ้วน แกต้องก้าวอ๋อข้างบนมีแอปเปิลเขียวแก
โอ้ยแอปเปิลเขียวเหรอโอเคโอเค
ใช่ใช่
กำลังขึ้นไป
โอเค
เขากำลังตีกับตัวเองอยู่
บอสได้แอปเปิลเขียวแล้ว
แกเขาขึ้นไม่ได้
แกมันต้องมันต้องค่อยๆเลยอะแบบค่อยๆกดค่อยๆกดทีละนิดทีละนิดทีละนิดอะ อย่างนั้นยากมากเฮ้ยตรงนี้สามารถกระโดดไปที่โต๊ะเกมได้หรือเปล่ามาดูกันเอ้า
เฮ้ย
อย่าล่วงอย่าล่วง
ตกมันตก
วู้ฮู
แต่ว่ายังไม่มาก
้ ตามมาแกมาอยู่อ้วนเราเราเราตัวสีแดงเหมือนกัน แค่คนละชนิด
เฮ้ยตกอีกแล้ว มันไหล
แก
ฮะ
แกล่วงล่วงไปไหนอะล่วงไปข้างล่างเลยเหรอ
เออนั่นแหละดิ
นี่แกแกแกแค่เดินแกแค่เดินเดินเดินไม่คือตรงตรงไม้บรรทัดอะคือแกแกกดแกกดเดินแค่จิ้ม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 นะอย่าอย่าอย่ากดแบบเดินค้างนะแก
เขาติดล่อง เขาติดล่องอ่ะ
<laughs> ค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมา
เออ reset ก่อน
เราจะไปดูข้าวปั้น
เอาส้มดีไหม
ส้มเหรอส้มใหญ่ไปส้มใหญ่ไปส้มใหญ่ไปสตรอเบอรี่ดีสุดสตรอเบอรี่ดีสุดที่บอสคิดว่า
ส้มเดินยากปะ ใหญ่ไปหรอ
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดโอเคแกบอสมาถึงทีวีแล้วอ้วน
เฮ้ยเลิศเกิน
ทีวีเสร็จปุ๊บเราต้องกระโดดไปที่ข้าวปั้นหยุดโอ้ย แกบอสได้ข้าวปั้นแล้วอ้วน
เฮ้ยไหนอะ
มาที่เตียงนอนเตียงนอนมีอะไรอีกไหมเตียงนอนไม่มี
ไหนอะเตียงนอน
โซฟาโซฟาพูดผิด
อ๋อ
แกอยากได้นี่โซฟา
แกพูดอะไรอะ
<laughs> เฮ้ยมีพริกด้วยแกบนโซฟามีพริกบนโซฟามีพริก
เฮ้ยเขาไปด้วยดีไหม
ไม่มันต้องมันต้องขึ้นบนนั้นให้ได้มันถึงจะขึ้นโซฟาได้อ้วน
โอ้ย
แต่เอา
ก็ได้
วิธีเอาพริก วิธีเอาพริกทำยังไง ถามใจเธอดูว่าทำได้หรือไม่ ทำได้หรือไม่มันต้องทำได้ เฮ้ยทำได้โอ้เก่งมากมะเขือเทศน้อย
เออ
ฮึบ พยายามเข้าฮึบพยายามเข้าอันนี้คือพยายามเข้าของจริง พยายามเข้า พุ่งเข้าไป อยู่รถไฟพุ่งเข้าไปเฟรมไคเซอร์ พุ่งเข้าไปเฟรมไคเซอร์ไอ้ฮือ อย่างนี้เนี่ย แกอย่าบอกนะที่แกเงียบนี่คือเพ่งจิตทั้งปวงอยู่
ตั้งใจอยู่
โอ้ยยากอ่ะเดี๋ยวตามตามแกไปด้วยดีกว่า
Two thousand years later.
แกช่วยด้วย
ขอช่วยไหมขอช่วย มันดึงได้ปะ
แกเดี๋ยวแกติดแกไปเก็บไอ้นี่ก่อน แกก่อนแกจะขึ้นมาได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวบอสเดี๋ยวบอสตามมาเดี๋ยวบอสมา
มีอะไรไปไหนอีกเนี่ย
ฮะนั่นแหละ
มันไปไหนอะ
แกรอแกจะรอบอสกลับไหม
ไม่
ไม่รอ
แกไปไหนต่ออะไปนี่เหรอทีวีเหรอ
นู่นต้องกระ ต้องกระโดดไปที่ทีวีกระโดดเลยนะกดกระโดดก่อนก่อนเดินนะกระโดดเอ้ยไม่ใช่กดกระโดดแล้วเดินเอออย่างนั้นแหละ
โอเค
เออเก่งมากเก่งมากแต่ว่ากำลังตามไป
ไหนอะมีอะไรเนี่ย
แล้วก็ไปไปไปที่ทีวีเสร็จใช่ป่ะแล้วก็ ทีวีมันจะไม่มีอะไรกระโดดให้กระโดดไปที่โต๊ะพอกระโดดไปที่โต๊ะจะเจอข้าวปั้น
เย่
เก็บข้าวปั้นเสร็จ
ได้ข้าวปั้นแล้วไงต่อ
แล้วก็กระโดดกระโดดไปที่โซฟาบอสขี้เกียจขึ้นละเออนั่นแหละเดี๋ยวตามแกมาแล้วนี่แกกระโดดแกกระโดดไปที่โซฟากระโดดไปที่โซฟาเลย <laughs> เรียบร้อยแกเก็บไว้นี่ก่อนมาแกมาเก็บไว้นี่ก่อน
เฮ้ยแกเป็น แก แกจะแกจะ ตลกอ่ะเฮ้ยแกนั่นมะเขือเทศดิแกได้มะเขือเทศยัง
ได้แล้วมันกระเทศใหญ่ กระโปกมาก <laughs> ตัวมันใหญ่เกินแกว่าจะกระโดดเข้าได้ดี
เขาได้
ฮือ
ไหน ไม่ไป
ฮือ
ไม
ฮือ่ ฮือ
มันชน
แกบอกว่าถ้าเกิดจะเข้าได้มันต้องเป็นไอ้นี่อ่ะมันต้องเป็นเบอร์รี่อ่ะที่บอสเห็นเขาเข้า
Two thousand years later.
โอเคบอสเข้าไปได้แล้วอ่ะแกบอสได้ของแล้วบอสได้ก้อนน้ำตาลแกแต่บอสออกไม่
แกเขาขึ้นไม่
แต่แต่ปัญหาคือออกไม่ได้ ช่วยด้วย
แกเขาขึ้นไม่ได้
ไม่แกแกแกขึ้นปกติเลยจะดูว่าข้างบนข้างบนมีอะไร เออนั่นแหละยืนยืน
โอเคได้แล้วมีอะไรอ่ะมีอะไรบนเก้าอี้ด้วยคุกกี้
คุกคุกกี้คุกกี้ในในในตะกร้าในตะกร้ามีของอยู่แกเดี๋ยวมาเอาแตงโมกันปะแตงโม
เฮ้ยมีแตงโมด้วยมีแตงโมแตงโมด้วย
มาแตงโมนะมาแตงโม
มีอะไร เฮ้ยมีเลมอนอยู่ในตะกร้าแก
สรุปเลมอนอยู่ในตะกร้าโอเคเดี๋ยวบอสไปเจอไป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 เจอกันที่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 เกิดนะแกโอเคมาแล้ว
โอเคไปด้วย
แกมายังอ่ะ
กำลังไป มาแล
แกตามมาแกตาม้มาเฮ้ยในในนี้มีอะไรไหม
ว มาล้างตัวก่อนล้างตัวอาบน้ำ
อ้าวล่วงแล้ววะแกนี่มาเอากล้วยมาเอากล้วยมาเอากล้วย แกเราเป็นบานาน่าไหมเฮ้ยแกพอลงมาแล้วตัวเปียกน้ำด้วยแกเห็น
<laughs> จริงด้วย
ฮึบ โดดบอถึงอ่ะนี่ว่าต้องขึ้นตรงนี้ก่อนปะ
ทำไงอ่ะ
อุ้ยแม่งสไลด์ว่ะแกตรงนี้สไลด์สไลด์ แกมันลุกขึ้นไม่ได้ ต้องออกต้องออกตรงนี้อย่างเดียว ไอ้บ้าเอ้ย
ไหนอะ
นี่ทางออกมีทางออกเดียวเนี่ย แกสไลด์มาเร็ว
อ้าย
เฮ้ยสไลด์มาที่เลยเลยป้ายอ้วน กลับมา
มาแล้ว
โอเค
มีคนชนเลยออกได้
เฮ้ยบอลขึ้นได้แล้วกวนบอลขึ้นได้แล้ว
อ๋อ
กระโดดเอาเกณฑ์เลยป้ายบอลกระโดดเลยป้ายอ้วน
ข้างบนเลยเหรอ มะเขือเทศ
มันจะเลยป้าย เฮ้ยได้แล้วเกมบอลได้กล้วยแล้ว
เย้
มาแล้ว โอ้ยไม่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 แกบอลโดนไหมโดนเผาโดนเผา
โอ้ยไม่นะเขาต้องช่วยไหม
<laughs> ไหวอยู่โชคดีนะเนี่ยเป็นสตรอเบอรี่น้ำในตัวเยอะ
เกี่ยวไหม
อ่ะตาบอลนะตาบอลนะ
อ่ะฮะ
อ่าต้องเดินไปสุดต้องต้องต้องเดินไปสุดขอบโลกก่อนได้ฟักทองแล้ว
เฮ้ยได้แล้ว โอ้ยได้แล้วได้แล้วฟักทอง
ใช่เก่งมาก แกแกมองซิบนบนโต๊ะมีอะไรไหมเราอาจจะกระโดดไปได้แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อน
ไข่ป้านั่นไข่แกฝั่งนู้นน่ะ
ใช่ใช่ใช่ เดินเดินเดิน
ไปไปเอาไข่กัน
เฮ้ยมันมีสิ่งที่เราทำได้อยู่อ้วน
เก่งอ่ะ
ยอด
ระวังตกนะ
โอเค
เฮ้ยเราเดินเหมือนกันเลย
<laughs> ก็ประเภทเดียวกัน เฮ้ยไข่ เย่ได้ไข่แล้วโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมใครชอบอย่าลืมกด like กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับตอนนี้เราก็เป็นไข่ อ่าไข่ไข่ ไข่จี่นะครับ
ไข่ไข่ต้ม
ไข่ทอด ไข่ต้มทอด โอเคก็เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนใครที่อยากมาเล่นให้ปวดหัวนะครับผมก็สามารถมาเล่นกับเพื่อนได้นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด
เย้
subscribe กดกระดิ่งผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
เย่ บ๊ายบาย
แกตัวบอสมันรู้สึกดำขึ้นปะวะ
เฮ้ยใช่
I want you to stay. I want you to.